เอาไว้ไปถือไว้บ้านนี้
มอบให้ผู้ใหญ่บ้าน
เอาผู้ใหญ่บ้านถือไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวสิไปนี่
รับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวจะไปจัดการ ถึงไทยผู้นี้ก็ถือบ่เป็นคือเก่ามันอ๋อ
บ่เป็น ใส่เงินบ่ค่อยเป็นค่ะ
อ๋อ
รู้จักแค่เหรียญ5เหรียญ10เหรียญอะไรรู้
บางทีแกไปตลาดวันพุธเขาก็เอาของแกหมด
เหรอ
เวลาไปซื้อ
ไปซื้อของ
ไม่เอาตังทอน
ไม่เอาตัง
โอ้ย
เขาก็ไม่ทอนให้
บ่ตังทอนเขาก็บอกเอาก็บ่ทอน
แต่ขายของเป็นนะคะหาหอยใส่ถุงเข้าไปขาย <laughs> ถุงละ20 บาท
หาหอยหาปูเก็บผักไปขาย
จักที่ห้ามได้เนาะผู้อยากผู้บ่มีก็ต้องไปหากิน เฮาเป็นพระก็บอกโอ้ปานาห้ามฆ่าสัตว์จักที่สอนจังได ผู้นึงก็ว่า บ่หาก็บ่ได้กิน อีกผู้นึงว่าสิเป็นบาปจักที่ว่าจังไดเด้ เอ้า แล้วกำไขกำมันเนาะผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดผู้ใดเศร้าได้ก็เศร้า
ไม่โทรศัพท์จะมั่งใส่โทรศัพท์
เขาไปยังของนะ เอาโยมดูชีวิตแล้วกันนะว่า แต่ละปัญหาแต่ละชีวิตแต่ละครอบครัวเนี่ย คำว่าทุกข์เนี่ยไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งเชื้อชาติภาษา ไม่ได้แบ่งเรื่องศาสนาคำว่าทุกข์เนี่ยมีกันโดยทุกทั่วตัวหมู่สัตว์ แม้แต่สัตว์ก็ทุกข์ แต่ว่าใครที่มีปัญญา ที่จะรู้ความดับทุกข์ ตรงนี้สำคัญกว่านะ ใครที่รู้ก็จะทุกข์น้อยลง และจนกว่าทุกข์นั้น เป็นอิสระ ก็คือทุกข์มีแต่ไม่ยึดอยู่ในทุกข์ เนี่ยไอ้นี่คือ คำสอนที่ลึกซึ้งของพระพุทธเจ้าเรื่องคำว่านิพพานคือดับเย็นนะ เอามา เอาปลาเค็มใส่ก็มาปลากระป๋องเพิ่มเข้าไป นี่ปลาเค็ม ซื้อมาเยอะเลยเมื่อเช้าไปตลาดเนี่ยหัวหอมเพิ่ม กระเทียมพริกป่นโอ้ย
เลยเกินตัว
ขอบปด ขาดแต่ปังตอเด้อเนี่ย
มีอยู่ค่ะ
เคียงพร้อม
โอ้ก็บ่ได้ยิน
อ๋อเขาก็บ่ได้ยิน
หัดพุทโธบ้างแน่ พุทโธกำหนดจิตเจ้าของพุทโธมดมือเนี่ยอยู่ในใจพุทโธ หัดพุทโธเด้อ
ค่ะ
ไหนเราบอกพุทโธเบิ่ง
บ่
บ่แล้ว
คือว่าท่องให้เพิ่นฟังแหน่พุทโธ
พุทโธ
ท่องว่าได้ท่องว่าเป็น
พุทโธ
พุทกับโธนี่มันอยากอย่างเนาะ
จัดเออ
เว้าเบิ้ง
พุท หายใจเข้าพุท
เว้าเบิ่ง
พุทโธ
พุทโธ
เวลาตอนออกเสียงก็ ถ้าออกเสียงก็บ่ต้องกำหนดลมหายใจถ้ากำหนดลมหายใจก็บ่ต้องออกเสียงเวลาพุทอยู่ข้างในโธอยู่ข้างในให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะพุท
ค่ะ
โธ
ว่าแต่ว่าคนซื่อๆดอก
ฮะ
โรงเรียนก็บ่ค่อยได้เข้า
อ๋อเอานี่อะไรอีกเสื้อผ้าอีกเหรอเอามา เนี่ยเจอ
แต่ว่าถ้ามีคนตายที่บ้านเนี่ยแกจะไปบวช
อันนี้ของคุณยายครับผม
เอาของยายไปใส่เอานี่ให้โยม
ปวดเท้าตลอด
โอ้เนี่ย
เอา
อันนี้เป็นกางเกงวอร์มสองตัวนะครับกางเกงวอร์ม
เอาไปเอาไปกางเกงวอร์มเสื้อ
กางเกงวอร์มแล้วก็อันนี้
แล้วแกก็จะใส่ด้วยทีเนี้ย
สองชุด เอาไปเอาเสื้อไป
เสื้อใส่ชุด
เอาไปมีเอาไปใส่
โอ้
เอา
จังแบ่งให้ดวงน้ำตัวหนึ่งกางเกงเด้อ
เอา
อันแกใส่
ค่ะ
ไปเอามาอีกไปเอามาอีกเสื้อมีอีกไหมกางเกงมีเอามาอีก
แล้วแกก็จะเดิน เออมีของผู้ชายอะค่ะน้อง
เพราะหลายคนมีผู้ชายไม่เอามา
มีน้องพิการอีกคนหนึ่ง
เอามาเอาวอร์มมาอีกสองชุดไปเป็นชุดมาเลยเสื้อยืด
แล้วแกก็จะใส่เข้าไปในบ้านไปโชว์ให้เขาดูว่าสว้ย
โอ งาม
ค่ะงาม
งามจางปางโหลดงามสว่างสวัยเลย
อืม ถ้ามีคนตายแกจะไปบวชขาวจูงตลอดเลยค่ะ
บ่โอ
ค่ะเป้ล่าไป
เห็นไหม คนเราโยมเห็นไหมบอกแล้ว ไม่มีอะไรได้มาครบดูว่าเขาเป็นงี้แต่ใจกับ คิด ช่วยเหลือเพื่อน ไปห่มขาวเวลาบ้านไหนตาย
อืม
<laughs> คืออยู่เนี่ย
<laughs> ดูตลอดนะ
เห็นไหม
แม่นประจูงกันหลอกจอกหลอกจอก
น่ะมาเลยตัว
เออแม่นอยู่
มาแล้ว
โอ
แม่นอยู่
นี่ลูกสะใภ้
้
แม่นอยู่
เอารองเท้ามาไว้นี่เลยมา เอาไปเลย
ถ้าไม่มีลูกสะใภ้ดูก็คงจะดูกันเอง
คงจะลำบากอันนี้
ค่ะ
เอาเกือกใส่เบอร์ยังเบอร์4เบอร์ 5ของแก
อืมใส่เกิบยังเลือกเอาเบิ้ง
เอาลองเบิ้ง
นัด
เลือกเอา
นั่งลงเจ้าอย่ายืนอยู่
ลองชุบเบิ้งชุบเบิ้ง
อืม
มันลุกยาก
ใส่เบิ้ง อ่ะใส่เบิ้ง
เอาชุบ
โอ้
ว้าย
โอ้ย
ใหญ่
มางาม
จักไปจังใดมาจังใดมึงก็ได้
ว่าเป็นหยังหรอก
คุณบ่จัก
นั่งหันเจ้านั่งหันกราบเพิ่นซะก่อนเออกราบเพิ่นซะก่อน
นั่งนานแล้วเบิ้งยัง เอาซ้ำนี่แล้วเบิ้งยัง
ลูกสะใภ้
เอานี่ เอางั้นก็ ไปเด้อนี่ก็ ไปเจอจานกันเองเด้อ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
สมควรเวลา
ท่านเจ้าคุณจะไปไหนต่อคะเนี่ย
ไปเรื่อยๆทีนี้
ไปเรื่อยๆ
อันนี้